ที่
นี่แหละครับ เพื่อนๆนี่คือกระเช้าข้าม
ใช่ห้าบาทจ้ะ
ใช่ค่ะห้าบาทก็เสียวได้นะคะถ้าใครอยากเสียวเนี่ย
แม่น้ำสุพรรณบุรีนะครับ ใครยังไม่เคยเห็นนี่เลย
จัดเลย
ข้ามแม่น้ำสุพรรณบุรีครับ
อ่าคิด
ใช่คิดเป็นรอบต่อการไป
หนึ่งเดียวใน
คิดเป็นคนครับคนละห้าบาทพอรวมมอเตอร์ไซค์
จังหวัดสุพรรณบุรีเราเลยนะครับ
ใช่
คิดคิดแต่คนอย่างเดียวฮะ
อยู่ที่ชุมชนตำบลบ้านแหลมครับ
ต่อคนต่อคน
กับตำบลตะ
อ่า
ครับสิบบาท
ค่านะครับเป็นพื้นที่เรียกว่าเป็น
สองคนก็สิบบาท
ครับคิดคิดแต่คนอย่างเดียวห้าบาทห้าบาท
สะพานเชื่อมรักสองฝั่งแม่น้ำเราอ่านะครับ
ตอนนั้นกบเคยเคยเอาเอารถมอเตอร์ไซค์ผ่านเก่งมากแล้วก็กลัวด้วยกลัวรถจะรถกลัวฉันจะยังเป็นยังไง
แถวอยู่ที่หน้าวัดเจ้าขาวนะครับ ท่านใดสนใจมาใช้บริการมาเรียนรู้กัน
ถ้าคนกลัวแล้วก็จะแบบกลัวมาก
มานั่งชมนั่งเที่ยวกันที่นี่ได้เลย
แต่ถ้าคนแถวเนี้ยเขาก็จะชินกันแต่ถ้ายังกบแบบ
นะครับหรือมาล่องเรือมาล่องเรือแล้วก็มาเที่ยวกันก็ได้
ไม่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 ชินเลยแบบเนี้ยจะกลัว
เมื่อเมื่อปีที่แล้วก็
นี่นะครับ พอชาวล่องเรือแบบนี้ก็ได้นะครับ
มีน้ำมาเพราะว่าแต่ว่าเขาไม่ได้ปล่อยน้ำเข้าทุ่งเพราะว่า
อันนี้มีคนมาเที่ยวกันเต็มเรือเลย เห็นไหมครับ
ใช่
แม่น้ำยังพอรับไหวอยู่เพราะฉะนั้น
เรือจุได้สามสิบคนนะครับได้สามสิบคน
กรม
มาล่องแม่น้ำกันนะครับมาล่องแม่น้ำสุพรรณบุรีที่ชุมชนตำบลบ้านแหลม
ทางการเขาเลยเป็นห่วงคน ที่ที่อยู่ที่อยู่ที่อยู่ในน้ำก็เลยไม่ปล่อยน้ำเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ริมน้ำก็รับสภาพไปก็น้ำเอ่ยแต่ว่า
บ้านฉันบางปะม้าจังหวัด สุพรรณบุรีนะครับ
การเจอน้ำท่วมเนี่ยเขาเจอกันมากับหลายชั่วอายุคนแล้วเป็นเรื่อง
นี่เราก็มีมัคคุเทศก์บรรยายด้วย
ใช่
ปกติ
มัคคุเทศก์มี
ที่
เป็นเรื่องปกติฮะ
บัตรมัคคุเทศก์ด้วยนะครับ
ใช่
เรื่องปกติ
อย่างน้ำแม่น้ำเนี่ยล้นล้นทำยังไงปล่อยเข้าทุ่งนาฝั่งนู้นทุ่งนาฝั่งนู้นก็จะเขาจะรู้กันเลยชาวบ้านเนี่ยก็คือจะไม่ทำนาในในในช่วงฤดูน้ำเขาจะรู้เลยว่าเดี๋ยวจะต้องปล่อยน้ำเข้าทุ่งของเขาเอ่อก็จะเป็นกินระยะเวลาเกินสามเดือน
นี่ครับ ฟังบรรยากาศด้วยกัน
ประมาณเนี่ยน้ำเนี่ยเริ่มเริ่มชุกจริงๆก็ประมาณเดือนกันยา กันยาพฤศจิกาธันวามกรายังมีอยู่
ครับ
ค่ะแต่ก็จะค่อยๆลดหลั่นลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ประกาศเตือนก่อน
เขาเขาจะมีการประกาศ ที่ที่นี่ ที่นี่ทางการดีไปอย่างจะทำอะไรเขาจะมีการประกาศ
อืม
ว่าจะปล่อยน้ำอะไรอะไรเขาจะมีการแจ้งกันตลอดมีการประสานงานตลอด
อ่าใช่ เพราะเพราะว่าชาวบ้านเขายังทำเกษตร
ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศมัคคุเทศก์เรานะครับที่จะคอย
เกษตรกรรมกันต้องแจ้งนะคะถ้าไม่แจ้งก็เสียหาย
บรรยายให้ทราบถึงวิถีของชุมชนสองฝั่งแม่น้ำ
จะ
สุพรรณบุรีนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับที่
เอ่อปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วครับ
ต้องท่านท่านนิมนต์ได้ค่ะ
ชุมชนตำบลบ้านแหลมนะครับ
อ่าแต่ต้อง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 เรียนนิมนต์ให้ท่านทราบล่วงหน้า
เบอร์โทรครับ ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์เจ็ดสาม เจ็ดสามเก้าเจ็ด
ครับ ปัจจุบันก็เดิน
หรือเข้าไปดูที่เพจ
เดินส่วนมาก
เดินเดิน
ครับเพจชื่อ
จะเดินบิณฑบาตด้านด้านล่างเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือ
ชุมชนบ้านแหลมสุพรรณนะครับ แล้วพบกันที่บ้านแหลมนะจ๊ะ
ณปัจจุบันต้องเรียนให้ทราบก่อนว่า
รับรองมาเที่ยวบ้านฉัน มาแล้วคุณจะหลงรัก
แม่น้ำกลายเป็นหลังบ้านไปแล้ว
และถ้าได้มาพัก
แต่ถ้าเมื่อก่อนตรงเนี้ยเป็นหน้าบ้าน
รักหมดใจเลยจ้า
หน้าบ้าน
ด้านนู้นเป็นหลังบ้านแต่ตอนนี้ทางนู้นเป็นหน้าบ้านไปแล้ว
แล้วพบกันที่บ้านแหลมนะจ้าหวัดดีจ้า
เพราะว่าถนนถนนมา